นี่นะคะมื้อนี้สิพามาเบิงสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ สมุนไพรชนิดนี้นะคะ แก้กามโรค หนองใน เป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะแล้วนะคะ สมุนไพรแก้ กามโรคนะคะนี่พ่อหมอกำลังเก็บอยู่นี่นะคะ ต้นนี้เขาเอ่นว่าต้นขอบชะนางขาวนี่นะคะ เวลาใช้ก็1กำมือ ต้มกินนะคะ นี่1กำมือนะคะ นี่1กำมือ ต้มกินนะคะ แก้กามโรคนะคะ ดีนักแล ผู้ใดเป็นกามโรคนะคะ มาเที่ยว เอาไปกินได้ นี่นะคะมาหอดแล้วนะคะ นี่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 หลายค่ะต้นนี้เขาเอิ้นว่าต้นหยังพ่อหมอ
อันนี้ขอบชะนางขาว
ขอบชะนางขาวสรรพคุณแก้หยัง
แก้กามโรค
แก้กามโรคนะคะขับปัสสาวะก็ได้นะคะ นี่นะคะ
เอาไปเข้าตำรับเด้
กินเดียวได้บ่คะ
กินเดียวก็ได้หาลงคนเอาไปกินพวก เป็นมะเร็งก็เจ้าก็เศร้ากิน กินไปกินมามะเร็งเศร้าก็มีนี่
นี่นะคะนี่ ใส่นะคะ นี่ กามโรคพวกเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับปีหนองนะคะ เกี่ยวกับหนองเนี่ยเขาเอิ่นว่าเป็นเกี่ยวกับธาตุน้ำนะคะ นี่ธาตุน้ำก็ต้องใช้ตัวนี้ขอบชะนางขาวนะคะ นี่หน้าตามันเด้อนี่ ไปยางน้ำไห้น้ำหน้าเคยสังเกตเห็นอยู่บ่คะนี่ นี่บักหลายเลยนะคะ นี่ หลายอีหลีนี่ต้นบัก ยังไผหูจักว่าพูนทั้งพูนต้นบักทุเรียนนะคะ สวนบักทุเรียนสวนผลไม้พูนบักมีหน่วยบักไง นี่นะคะ สวนทุเรียนแต่ก็มี สมุนไพรให้เราได้เก็บน้ำนะคะ นี่นะคะมื้อนี้เราสิพิชิต1กระสอบนะคะ โดยพ่อหมอนะคะ ส่วนแม่หมอก็เป็นคนถ่ายรูปนะคะแล้วเนาะผลผู้ปฏิบัติงานนะคะ นี่นะคะ หลายคักนะคะ เอาไปใส่ประโยชน์ได้วิธีการใส่นะคะ ใส่หลายบันไดพ่อหมอ ขอตัวอย่างเนี่ย นี่นะคะ วิธีการใส่นะคะ เอาหลายบันไดนี่ นี่นะคะ1กำมือนะคะ1กำมือกับไปใส่หม้อต้มนะคะ ใส่น้ำไม่ท่วมยานะคะ ต้มกินเช้าแลงนะคะ จนกว่ากำมะโรคหนองในสิหายไปนะคะ หายบ่หายรายงานผลให้หูน้ำในเด้อค่ะนะคะลกซอยแล้วจักหน่อยกัน นะคะ พี่น้อง โอ้ยถือไม้ยลาบสำเนาะ
บอกแล้ว
อุตส่าห์ว่าสิลกซอยแล้วจักหน่อยนะพี่น้อง นี่นะคะลกง่ายง่ายนี่นะคะ นี่วิธีการลกนี่ไปต้มกินเบิ่งเด้อ เนี่ยกามโรคนะคะ ผู้ใดเป็นกามโรคเป็นหนองในกินได้นะคะ ระบบเหนียวบ่ดีกินได้ นี่แหละยาดี บ่แม่นยาดีเด้อค่ะยาดีนะคะลองไปกินเบิ่งนะคะ
ไม่ได้กินแล้วกินมาแล้วอิ่มแล้ว
ยิ้มสมหมกหุ่งแล้วไปแล้วนะคะ1กระสอบนะคะ ขอบชะนางขาว
เราอยู่จัก2 อาทิตย์มาไหมอีก
ผู้ใดสนใจยาสมุนไพรทักมาได้นะคะ แก้กามโรคหนองใน